มองยังไงกับการเอาเรื่องหนึ่งหนึ่งสองมากล่าวหาพรรคก้าวไกลล้มล้างการปกครอง
ขอบคุณมากนะที่คุณถามปัญหานี้นะคือ
ครับ
บังเอิญเรื่องเนี้ย ผมเพิ่งมาคิดได้ว่าเอ๊ะผมก็เคยโดนมาโดย เคยโดนมาแล้วนะ นะเรื่องเรื่องอย่างนี้นะฮะ เขาเล่าประวัติศาสตร์นิดหนึ่ง
ครับ
มันเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้ว เอาปัจจุบันก่อนปัจจุบันเนี่ย พรรคก้าวไกลเนี่ย เขาบอกเขาจะแก้นะเขาไม่ใช่ยกเลิกนะ นี่ผมฟังในฐานะประชาชนนะเขาจะแก้แก้มากแก้น้อยเราก็ยังไม่รู้ นะฮะ แล้วว่าแก้สำเร็จหรือไม่เราก็ยังไม่รู้ แล้วเอากันจริงๆอ่ะจะเสนอแก้หรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้ถูกไหมครับ เสนอแก้จริงก็ไม่รู้ว่าจะแก้มากแก้น้อยแก้มากแก้น้อยก็ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่าเอางี้แล้วกันแต่ที่เหตุผลที่เขาคิดจะแก้น่ะบังเอิญว่ามันมีคนถูกกล่าวหาว่าหมิ่นพระบรมเดชาอะไรต่างๆเนี่ยนะ แล้วก็ไปติดคุกติดตารางก็เป็นผู้ต้องหาเยอะแยะไปหมดนะฮะเยอะแยะไปหมดเนี่ย ทางเขาก็เลยมาดูว่าเอ๊ะมันกล่าวหากันง่ายเกินไป นะใครก็กล่าวหาได้พอกล่าวหาปั๊บแล้วก็เป็นเรื่องอุจจการด้วยอย่างเงี้ยเขาก็ดูว่าถ้าใครไม่โดนกับตัวก็จะไม่รู้ไอ้เรื่องอยุติธรรมเนี่ย อยุติธรรมเนี่ยถ้าใครไม่โดนกับตัวจะไม่รู้นะ นะฮะนี่ผมผมเล่าให้ก็ได้ผมอยู่ในคุกแล้วผมเจอคนมาร้อยประเภทพันประเภทนะฮะ แล้วเสร็จแล้วตัวเองก็เคยเจอโดยบังเอิญเหมือนกัน ครั้งหนึ่งเนี่ยฮะผมเนี่ยได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีแต่ไม่รู้ตัวว่าตัวเองจะได้แต่งตั้งเพราะตอบปฏิเสธไปแล้วว่าอย่ามาตั้งผมนะจัดครม.เขาเนี่ยสมัยชาติชายเป็นนายกอ่ะ นะฮะ ผม ก็ไม่เอาแล้วก็เขียนจดหมายบอก หัวหน้าพรรคไปแล้วว่า จัดรัฐบาลกันเนี่ย ไม่ตั้งผมจะขอบคุณมาก
ครับ
เพื่อให้เขารู้ว่าเฮ้ยอุทัยไม่เป็นเต็มใจจะไม่เป็นนะ
ตอนนั้นยุคนชาติก็คือปีสามหนึ่ง
อ่านะ
ท่านท่านอุทัยอยู่พรรคอะไรครับตอนนั้น
ตอนอยู่ผมอยู่พรรคเอกภาพรวมรวมคุณณรงค์วงศ์วรรณ
จาก โอเค
ดรอาทิตย์ยังมีชีวิตอยู่นะ
แล้วพรรคเอกภาพได้เชิญเข้าไปพรรคเป็นพรรคร่วมรัฐบาล
อ่าร่วมรัฐบาลกับ
แต่ท่านอุทัย แสดงความจำนงว่าไม่ขอรับตำแหน่งรัฐมนตรีแล้วเกิด
ไม่ไม่ขอรับเพราะแพ้เพราะเพราะแพ้มติในที่ประชุมพรรคแล้วนะทางคุณวีระกับดรอาทิตย์เนี่ยยังไม่ตายยังอยู่ทั้งคู่นะก็มาพบผมที่ที่จะเรียกว่าที่จะเรียกว่าบ้านพักเลยเพราะผมอาศัยบ้านพวกเขาอยู่มาผมมาพบผมที่นั่น ผมเอางี้ เพื่อความสบายใจนะ คุณเอาจดหมายเนี่ยไปให้หัวหน้าพรรคเลย
ไม่รับตำแหน่ง
ไม่รับตำแหน่ง เขาจะได้ตั้งตั้งคนอื่นได้สบายใจนะไม่มีปัญหาอะไรผมก็ฝากเนี่ย คุณวิรการคุณวีระนะกับดรที่ไม่ได้ไปบอกว่าผมก็สบายใจละเพราะคิดว่ายังไงก็ไม่ตั้งผมนะ ก็พวกพวกเขาชวนบอกเอ้ย นั้นอยู่ว่างๆไปหาอะไรกินที่ฮ่องกงกันบังเอิญเขาเป็นคนมีสตังค์อะนะผมก็ถามว่าให้ไปยังไงเสื้อผ้าผมไม่ได้มาโถเอ้ยเสื้อผ้าไปซื้อออกข้างหน้าก็เหมือนกันนะบอกอ้าวแล้วตั๋วบินไปดูว่าเครื่องไอ้สายการบินไหน
เราไปเที่ยวฮ่องกงสบายใจเลยตอนนั้น
สายเครื่องบินไหนว่างเราก็ไปเครื่องนั้นกันแล้วกันเอาเราก็ไปกับเขาสินะ เพราะเราไม่ไม่คิดจะเป็นรัฐมนตรีอะไรแล้วนี่ใช่ไหมฮะ ไปพอไปคืนนั้นอ่ะเครื่องบินมันออกทุ่มกว่าตอนทุ่มกว่าเนี่ยเขาประกาศข่าววิทยุประเทศไทยประกาศข่าวแต่งตั้งครม.ซึ่ง พอประกาศข่าวแต่งตั้งเสร็จผมก็ยังไม่รู้พอรุ่งขึ้นเขาก็เข้าถวายสัตย์เลย ชาติชายก็รวบรัดถวายสัตย์ผมก็เข้าถวายสัตย์ไม่ทัน ตอนที่เข้าถวายสัตย์ไม่ทันพอผมกลับจากฮ่องกงโอ้โหตอนนั้นหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์นี่แหละ
ครับ
นะ อยู่หนังสือพิมพ์สยามรัฐอ่านะโอ้ยเขียนบทความอะไรต่ออะไรว่าผมนี่ไม่เข้าเฝ้าเพราะหมิ่นพระบรมเดชานุภาพต้องคิดดูดิ
สยามรัฐ กล่าวหาท่านอุทัยคล้ายๆไม่จงรักภักดี
นี่แหละหมิ่นพระบรม ไม่จงรักภักดีนี่หมิ่นพระบรมเดชานุภาพด้วยไม่เข้าเฝ้าคุณคิดดูดิ
เพราะพระชาติเอาชื่อท่านอุทัย
ขึ้นไป
ทูลเกล้าขึ้นไปแล้วท่านก็โปรดเกล้าลงมาทันทีเลยเนี่ย
ใช่ใช่
แล้วก็ถวายสัตย์กันในวันรุ่งขึ้นเลยท่านอยู่ฮ่องกง
อ่าลุกขึ้นอ่ะ ผมอยู่ฮ่องกงกินข้าวสนุกสนานหนังสือพิมพ์ก็ไม่ได้อ่านวิทยุก็ไม่ได้ฟังอะไรนั่นแหละ
เลยเข้าถวายสัตย์พร้อมๆกับครม.คนอื่นเขาไม่ทัน
นะ ใช่ก็ผม
อาจารย์คึกฤทธิ์ก็เลยไปเขียนโจมตีท่านไม่จงรักภักดี
อ่าเขียนตอน เออฮะเนี่ยเห็นไหม
แล้ว
ถ้ามีคนไปแจ้งความนะผมผมโดนนะถ้าตำรวจบ้องตื่นนะบ้าจี้ถูกไหมฮะอาจจะจับผมก็ได้
ไม่เข้าถวายสัตย์
อ่าอยู่นี่แสดงการหมิ่นพระบรมเดชานี่ถูกไหมฮะเนี่ยปัญหาเนี่ยผมว่ามันคงเกิดกับคนหลายคนเหมือนกันนะพรรคก้าวไกลก็อาจจะได้รับทราบมาก็ได้เราก็ไม่รู้เขานะนี่ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะ
แล้วแล้วเรื่องราวของท่านจบยังไงครับจากที่มีข้อกล่าวหาตอนนั้น
คืออย่างนี้ ท่านนั้นว่าผมก็รออยู่หลายวันนะกว่าจะได้รับโปรดเกล้าให้เขาเฝ้าเนี่ยผมเลยต้องถวายสัตย์เดี่ยว พอถวายสัตย์เดี่ยวนี่นะครับ เหลือเชื่อนะฮะเมื่อผมพูดแล้วผมยังขนลุก นายกชาติชายอยู่ข้างหน้าผมอยู่ข้างหลังก็กล่าวตามที่นายกกล่าวนำพอจบเนี่ย พระเจ้าอยู่หัวรอเก้านะฮะก็เดินอ้อม ธรรมดาท่านก็จะให้โอวาทใช่ไหมฮะ เดินอ้อมมาเนี่ย ท่านสูงเนี่ยท่านก็ ก้มลงมาพูดใกล้ๆท่านพูดเบาอยู่แล้วท่านตรัสเบาแล้ว รัฐมนตรี เรื่องอะไรทั้งหลายเนี่ยอย่าเก็บเอามาเป็นกังวลแสดงว่า เรื่องข้างนอกเสียงหาผมหมิ่นพระบรมเดชานะ แสดงว่าพระเจ้าอยู่หัวเราเนี่ยฟังนะ ฟังเรื่องนอกนะท่านจึงขึ้นต้นว่า รัฐมนตรี เรื่องอะไรทั้งหลายอย่าเก็บเอามาเป็นกังวล ตั้งใจทำงาน เอาใจช่วย ขออวยพรให้แบบมีประสบความสำเร็จในการทำงาน นี่เป็นพระมหากรุณาธิคุณ ผมบอกตรงนะเข่าอ่อนนะทรุดตัวลงกราบบาทโดยไม่รู้ตัวเลยไม่คิดว่าจะได้รับพระมหากรุณาถึงขนาดนั้นนะครับแสดงพระองค์เนี่ยติดตามข่าวบ้านเมืองเนี่ย ถึงจะอยู่ในรั้วในวังก็ติดตามข่าวบ้านเมืองไม่งั้นจะไปตรัสคำแรกว่า
ให้ท่านสบายใจให้ท่านอุทัยสบายใจไอ้เรื่องที่มากล่าวหากันเรื่องจงรักภักดีเนี่ยพระองค์ท่านไม่ได้ติดใจอะไรหรอกว่าอย่างนั้นเถอะ
เรื่องอะไรทั้งหลายอ่า เรื่องไม่จงรักภักดี นะ
เล่าเรื่องนี้เพื่อ
เนี่ยอย่างเงี้ย
เล่าเรื่องนี้เพื่อจะบอกบทเรียนอะไรกับสถานการณ์ปัจจุบัน
บอกให้เห็นว่า คนบางคนเนี่ยเขาอาจจะโดนข้อหาอย่างเนี้ยอย่างที่ผมโดนเนี่ย โดยที่ไม่ได้มีเจตนาไม่ได้ตั้งใจเลยแหละแต่คุณเจ้าขาก็ได้ แต่ว่าหาไปแล้วข้อหามันหนักมากนะ